จอดไปรษณีย์หน่อยฮะ แล้วเราจอดไปรษณีย์แป๊บหนึ่งนะฮะ ถ่ายรูป นี่ฮะ ไปรษณีย์แดงใหญ่เลย ว้าบ จอดรถก่อนฟ้าบ อ่ะเราถ่ายรูปไปรษณีย์เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวไปฝั่งตรงข้ามเนาะ นะฮะ เป็นร้านกาแฟนะฮะสวยบรรยากาศดี นะครับบ้านสิริชัย นะครับบ้านไร่ศิริโชคชัยฮะสวยงามมาก นะครับเป็นไร่กาแฟ จอดตรงนี้เลย ทานกาแฟหน่อย ดูฮะบรรยากาศโหสุดยอด เดี๋ยวแพนกล้อง
เอาตรงด้านหน้าหน่อยไหมสุดท้ายได้
<laughs> นะครับสวยงามครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปเรื่อยๆ อย่าดูด้านหน้าก่อนเนาะ ความสวยงามของด้านหน้าเนาะ ชั้นบนถ่ายรูปได้
เอาเสื้อกันฝนมาเปล่าเนี่ย
นะฮะ
เสื้อกันฝนมาเปล่ามีฝนตกแน่นอนออกไปโดนแน่นอน
โอ๊ย ผมไม่กลัวเปียกครับสบายมาก
ผมมาตัวนึง
<laughs> ผมไม่กลัวสบายฮะ
ผมกลัวฉุกเฉินทุกอย่าง
ไม่ฮะผมเปียกได้สบายเพราะกลับไปบ้านเดี๋ยวผมก็ ไปอาบน้ำละ
ผมถามก่อนกลัวฝน
ครับผม มีหมอกแล้วฮะด้านบนนุ่น โอ้สวยงาม
นั่นแหละขึ้นกระไดเลยจาน
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2นะฮะ ถ่ายรูปได้ ชั้นบนนะฮะ <coughs> สวยงาม โอ้โหสุดยอด บรรยากาศสุดๆเลย เดี๋ยว คุณลุงเขาจะยิงรูปนะฮะถ่ายรูป สวัสดีครับ
มาเที่ยวมาเที่ยว
ทานกาแฟหน่อยฮะ
ได้ครับ
ครับผมทานเข้าไปทานกาแฟได้ไหมฮะ เอาครับโอเค
มือกาแฟเขาเดี๋ยว
ครับผม เดี๋ยวเข้าไปนะไปนะเข้าไปนั่ง สวัสดีครับ โอ้ นี่อันนี้แก๊งตัดต่อวิดีโอในตำนานฮะโอ้เราเจอแล้วฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่ง <coughs> เย็นๆนะ นี่สวยมากเลยฮะ
อันนี้ไม่ได้
เป็นเหล็ก คล้ายๆโครงรถเก่าไหม
เขาเรียกมาสั่งกาแฟ
โครงรถเก่า
อ๋อที่ถ่ายเป็นวิดีโอเมื่อกี้นี้
ตรงนี้เป็นด้านนอกของร้านนะฮะ สุดยอดมาก สวยงามครับ นะ มี VIP ให้นั่ง นะครับ นะ ใกล้เขาติดเขานะฮะ